มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยดีกว่าครับ หนุ่มน้อย Limbo ได้ทำการเดินลงไปด้านล่าง เพื่อตรวจสอบดูว่ามีข้างล่างมีอะไรอยู่นั้น แต่ที่เรารู้คือตรงนี้มี puzzle แน่ๆหนุ่มน้อย Limbo เจอคันโยกอยู่ตรงนี้ เอาล่ะ เราจะแก้ปัญหากันยังไงดี มีกล่องอยู่ตรงนี้นะ แต่ติดคือดิ หนุ่มน้อย Limbo ได้ทำการเดินตามคาน ใช่ มันคือคานแหละ โอเค ขยับตรงนี้นิด ขยับตรงนี้หน่อย รอบนี้ต้องได้ ใช่ ต้องได้ต้องสำเร็จแล้ว หนุ่มน้อย Limbo ได้ทำการดึงยางล้อรถไป ซึ่งนั่นหมายความว่า เออ โอเค ใจเย็นๆ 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 ใจร่มๆ ใจร่มๆ เออ ได้แล้ว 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 puzzle puzzle ผ่านแล้ว เออ ดันกล้อง ดันกล้อง นี่แหละเอาปะโถช้าเกิน โอเค ปีนเสร็จ เราต้องดันล้อไว้ ดันล้อให้มันกลิ้ง ตอนนี้ก็ดึงกล่องไปเรื่อยๆเนาะ อืม ดึงไปเลย ดึงไปเพื่อปีนขึ้น ใช่แล้ว ต้องปีนขึ้น และกระโดด ดึงคันโยก ด้วยความทุกคน วันนี้แหละ เราจะต้องจบให้ได้ เกมนี้ เราจะมาลุ้นกันว่า เราจะเล่นถึงฉากจบไหม นั่นแหละ ปีนขึ้นไปเลย ไอเราก็จะแบบไปตามไปด้วย ลงไปเพื่อไปส่องรู้ส่องเห็น นะชึบ นะดูดู มันคือกล่อง ใช่ไหมไอ้ยากระโดด ช่างมันเถอะ เรามาดูด้านล่างก่อนแล้วกันว่าเราเจออะไร อืม กล่องอยู่ตรงนี้นี่เอง ขั้นแรกอะนะ เราต้องเอากล่องไปใส่คันโยกไหม ไม่ใช่ ดันกล่องไปใส่ตรงนี้ก่อน เป็นอันดับแรก ผลักมันลงไป อิช แล้วก็กระโดดรอ ถ้าอยู่ที่เดียวกับกล่องเนี่ย เดี๋ยวเสี่ยงกล่องทับหัวตายอีก อ่า กล่องร่วงแล้ว ชึบ ดันกล่องไปเลย เฮ้ย ถึงไหม ถึง เรียบร้อยฮะ เราก็ต้องเกาะโซ่ให้มันยกเยกไปก่อน แบบนี้ใช่ไหม โอเค แล้วเราก็ต้องกะจังหวะกดที่ถูก อุ้ย ช้าชิบหายละ ชิบหายของแท้ แต่ที่เราเล่นได้นะคือของจริง ไปเลย รีบพ้น ร่วง ตก ไม่เกิดอะไรขึ้น รอตาย อันนี้ก็รันฟันเฟืองให้ไปต่อกัน easy puzzle easy ง่ายๆ เฮ้ย ร่วงมาหน่อยดิ เออ มาแหละ สวย เราก็ขึ้นตามไปฟันเฟืองเลย เอ้ย มันมีทางนี้ด้วยอ่ะ มีทางอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย มันคืออะไรกันเนี่ย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เฮ้ย มันผลักไม่ได้ มันเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กแน่ๆ โอ้ เข้าใจละ โอเค แล้วไงต่อ เปิดลงกล่อง ปีนขึ้น ให้ไว ให้ไว เออ รอดแล้ว คราวนี้แหละ ต้องไม่พลาด ต้องไม่พลาดเว้ย เกือบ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  อืม enjoy ครับ อันนี้ enjoy เลย enjoy ครับผม รอด รอดแล้ว โอ้ my god อ่ะ เอา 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 เอาจริงดิ เอาจริงดิ ถ้า ถ้า ถ้าล่วงไปตายนะ สไลด์ดึ๊บ โอเค ยังรอด มันต้องได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย จะปีนทำไม ต้องได้ดิวะ แข่งมันต้องได้ มันต้องได้ดิ มันต้องได้ เออ นี่แหละ ทัน สวย ถึงตอนที่พวกเขาได้ผ่านวิกฤตมาได้อย่าง รวดเร็วทันใจ ตอนนี้เขารีบวิ่งเลย เขารีบวิ่งไปแบบไม่สนใจอะไรแล้ว เขาสนใจแค่ว่า เออ ตัวเองจะรอด เฮ้ นั่นใครนะ เฮ้ย นี่เธอทำอะไรอยู่งั้นอะ เอาโดนหนอนใส่หัวอีก ชิบหายเอ้ย เพื่ออะไรก่อน เพื่ออะไร นี่ เอา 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 ทำ ทำ ทำไม มัน มันเป็นแบบนี้ ทำไมกัน แล้วเมื่อกี้มันคือใครกันอะ ทฤษฎีสมคบคิดสำหรับคนที่แบบว่าได้จบมาแล้ว มันชื่อฉากจบใช่ครับมันคือฉากจบ spoil เลย <laughs> spoil ตั้งแต่ต้นนี้เลย อ้าวแล้วก็สถานที่ก็เปลี่ยนไปแล้ว โดยเราเสี่ยงต่อการถูกกดทับจากแรงกระแทกที่ค่อนข้างสูงมากนัก แต่นะฮะ เราจะโดนไอ้นี่ทับตาย ถ้าเราไม่ทัน อีนี่ก็เช่นกัน มับ ครับ เออดีแล้วดีแบบนั้นเลย อ่า กระโดดทัน ตอนนี้เราก็รอ โดดให้อีปรสิตพวกนี้ กิน แล้วเราก็รอด ตาย เอาละครั้งนี้เราได้รอดชีวิตจริงๆนะ เราก็เดินทางต่อไป หนุ่มน้อย Limbo ได้เผชิญกับทางข้างหน้าที่มันจะขึ้นสูงไปมากกว่านี้ทำไมต้องขึ้นสูงเดี๋ยววะทำไมไม่เดินทางไปด้านหน้า รอมันขึ้นรอมันขึ้นเออแบบนี้แหละจังหวะสวย ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วโอเคผ่านได้ เมื่อกี้กว่าจะได้อะคือจังหวะต้องแม่นเลยเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้วถ้าถ้าหัวบี้ตรงนี้ถ้าหัวบี้ตรงนี้ร้องเลยนะเว้ยร้องเลยนะ เออผ่านได้ ชิวๆนี่จริงดิ โอ้โหจัดให้เลย นี่มันไม่ใช่เกมแล้วจิ๋วหนิว เออ ไหนสิวะ โอเคดึงคันโยกแล้วเราก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็เป๊ะเลยเรารอดแล้ว หนุ่มน้อย Limbo ได้นั่งรถราง ท่ามกลางความมืดโดยที่มีแสงจากรถรางส่องสลัวๆต่อไป การที่การที่เรารอดแบบนี้มันเข้าจะกลับจังหวะไหมเนี่ยแล้วเรารีบปีนขึ้นไปเพราะงั้นเดี๋ยวเราไม่ทันรถราง รีบวิ่งไป ผ่านแล้วตอนนี้หนุ่มน้อย Limbo เขาได้ข้ามผ่านสถานการณ์อันตรายแบบฉิวเฉียดเลยเมื่อกี้ เขาก็ได้อยู่บนพื้นที่อันเงียบสงัดสักทีหนึ่ง อ้าวโดนสตาร์อีก อุ้ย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 ชะลอเลยชะลอเลยชะลอเลย อันนี้นี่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  รอบนี้ต้องต้องได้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 เราต้องผ่าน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 ต้องผ่านโอเคสวย ด้วยแผนสองร้อย ไอ คิว ของผมผมก็สามารถผ่านมาได้แบบฉิวเฉียดอีกแล้ว ถึงน้อย Limbo เขาได้ดึงคันโยกเอ้ยไม่ดิอันนี้เขาผลัก ซึ่งเกิดการโลกเอียงอีกแล้ว โลกเอียงได้ทุกปีจริงๆเลยเกมนี้ แเราต้อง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 อยู่อะไรตรงนั้นเราเราต้องเกาะบันไดใช่ใช่ผมรู้ เราต้องเกาะบันไดไม่งั้นหินจะร่วงทับหัวนาย และหินก็ร่วงลง แล้วเราก็รอดได้ ทุกคน happy ตอนนี้เราต้องใจเย็นๆรอกล่องร่วงลงมาซึ่งเราก็รอด เพราะเราไม่ต้องถูกกล่องทับหัวตายแล้ว หัวหัวหัวไม่แบะด้วย สวยทัน ตรงจังหวะกล่องพอดี หนุ่มน้อย Limbo ได้เดินทางไปยังด้านหน้าต่อไป โดยคราวนี้เขาเริ่มเห็นแสงสว่างและเขาเห็นปืนอะไรนั่นนะฮะ นั่นปืนใช่ไหม ปิ้ว นายตายได้ง่ายๆนะ Limbo โอ้แล้วไอ้อีนี่คือมันตามเราด้วยไง มันก็ล่อเลยดิครับแบบนี้ ล่อล่อล่อยิงปืนตัวเองเลย เอาเอายิงเอ้ยไม่หนำใจไม่หนำใจต้องต้องต้องยิงใหม่ต้องยิงใหม่ มันยังไม่หนุกมันยังไม่หนุก เออแบบนี้แหละ เดี๋ยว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 อ่ะอ่ะยิงยิงยิงนี่ซ้ำยิงนี่ซ้ำยิงนี่ซ้ำ อยากอยากซ้ำอยากซ้ำศพอ่ะอยากซ้ำศพเพิ่มอ่ะ โอเค จิ้วจิ้วจิ้วรอบสาม เกือบร่วง สามศพสามศพสามศพอีกรอบนึง โอ้ย เรียบร้อยฮะสามศพได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะแก้ puzzle อีกแล้ว คราวนี้มีกล่องสองใบ ทับปุ่มแล้วเป็นไง อ๋อทับปุ่มแล้วมันลอย มี cooldown ด้วยว่ะ เอาเรื่อง โอเคพอมันร่วงแล้วก็ผลักลงไปแบบนี้ แล้วเราก็จะได้กล่อง มาใช้ ใช่ฮะเราจะได้กล่องมาใช้แบบนี้ เอาล่ะเราก็ผ่านสถานการณ์อันยากลำบากมาได้แล้ว คราวนี้เราก็ต้องดึงอะไรปลื้ด ไม่เราต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับผม ทำไม no อู้ ไม่ มันไกลเกินไปมันผิดการคำนวณของเรา เราต้องเริ่มใหม่ อ่ะร่วงเลย ไม่สนใจละ ผมไม่สนใจอะไรละ อ่ะเหยียบซ้ำอีกรอบนึง เผื่อเป็นอะไรดีขึ้น ไม่ไม่มันไม่ชิด มันไม่ชิดจะเป็นโทษดีชิดแทน โดด เอาโดด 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 ได้แล้ว เอากล่องรอชิบหาย ทับหัวตายไหมเนี่ย โอ้ไม่แบะด้วย อย่างดีที่ยังรอด โอเค เอามาอีกรอบนึง คราวนี้เราก็ต้อง ปล่อยให้กล่องมันสไลด์ลงมาอีกรอบนึง เพื่อที่เราจะได้ไปเกาะกล่องอีกอันนึง แล้วเราก็จะขึ้นไปได้ เพื่อมุ่งไปสู่ Made in Heaven ยังไงล่ะ ไม่ช้ากันช้า อย่านะ สวย เรารอดละ ตอนนี้เขาเกาะขึ้นมาปีนแล้วก็ร่วง ตอนนี้หนุ่มน้อยเรโบเขาผ่านด่านไปที่เรียบร้อย เอ้ยชีตนายยังอยู่นายลงไปไม่ได้นะ นายต้องรอก่อน ใช่ นายต้องรอ และปล่อยมันอยู่แบบนี้ ใช่แล้ว อืม มีกล่องกันกระสุน นี่มันถึงยุคที่กล่องมันถึกกว่ากระสุนปืนแล้วเหรอวะเนี่ย มัน มันกล่องไม้หรือกล่องเหล็กวะ โอเค รอด เป็นไปอย่างที่คำนวณไว้จริงด้วย แถไว้เรื่อย มากเลย ร่วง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 สักทีร่วงสักที แต่แต่แต่อย่าชอบหัวผมก็พอ โอเค รอดละ ผลักทิ้งได้แบบนี้ อืมชิบหาย กระสุนปืนแบบน่ากว่าจัด อุ้ย มีกระสุนปืนอยู่ลืม โอ้โห โลกนี้โคตรต้อนรับอย่างดีเลย น่าไปอยู่อาศัยสักหนึ่งวัน แล้วก็ตาย โลกที่แสนอบอุ่น ผจญภัยกับหนุ่มน้อย Limbo ที่เกือบขิดแล้วหลายรอบ สวย กล่องแรก เราต้องมาโยนไว้ตรงนี้ ใช่ แล้วเราก็จะกะจังหวะดีๆ ในการร่วงหล่นลงไป อย่าอยู่ดีเฮ้ อ่า ได้กล่องมาอีกอันแล้ว ก็ดึงมาเลยสิครับงานนี้ ดุมน้อย Limbo เขาได้ลากกล่องเขาช่างเป็นคนที่ทำงานหนักแท้จริง เขาลากกล่อง เพื่อ วางให้เราปีนขึ้นไปบนที่แห่งนี้ได้ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณหมดแล้ว Limbo ได้กล่าว ซะที่ไหนล่ะ โอ้โอ้ชิบหาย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 ทัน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 สิวะต้องทัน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 สิวะเออแบบนั้นแหละ สวย ดุมน้อย Limbo เขาได้ข้ามผ่านสถานการณ์อันหวุดหวิดมาอีกแล้ว เขาเดินหน้าต่อไป ท่ามกลาง คือให้มันติดอันเดียวใช่ไหม ใช่ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยเพื่อให้ติดอันเดียวแล้วเราก็ผ่านได้นี่ไงคิดได้ ถึงจะเคยเล่นจบมาแล้วแต่ผมก็ลืม นี่แหละสไตล์ของผม เล่นเกมที่เคยเล่นจบแล้วแต่ตัวเองนั้นลืมเลยเล่นเกมนั้น ครับโลกกลับด้านอีกแล้ว อัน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 นี้อันนี้ล่วงไปชิบหาย โอเคคิดออกละ ดุมน้อย Limbo ผู้แขนสั้น คราวนี้แหละต้องกระโดดเกาะได้ได้จริงด้วย อ่ะเอาก็ลงก็ลงสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเสียบ อันนี้กดไปให้มันไปทางนี้ แล้วคราวนี้ไงต่อครับ Limbo ปิ้วกระแทกตาย ชิบหาย ใช่ เราก็จะมาถูกแล้วเราก็จะมาถูกเราเรารอดตายแล้วเรารอดตายแล้ว ไฟติดหนึ่งสองสาม ติด แล้วก็หนึ่งสองสามดับเออช่างมันเถอะเออต้องนับละเพราะเราผ่านมาได้แล้ว เออหนุ่มน้อย Limbo เขาได้ทำการปีนป่ายเชือกลงไป ท่ามกลาง ท่ามกลางล้ออันใหญ่ หรือมันคืออะไรกันแน่ก็ไม่รู้ ร่วงไปฝั่งซ้ายตายร่วงฝั่งขวารอดครับใช่ ผมจะใกล้จะจบละ ต้องสู้ ต้องสู้ สู้ต่อไป สู้ชีวิตให้เหมือนกับ Limbo เราเล่นจบเราจะได้จบคลิปนี้สักที เราได้จบซีรีส์ Limbo เราจะจบซีรีส์ Limbo แล้วเราจะไปอัดคลิปเล่าเรื่องตัวเองได้ ต่อไป <gasps> กดทัน ทัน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  โอ้โอ้โอ้ชิชิชิหาย วันนี้ โอเคเราเรารอดละ โอเค ตอนนี้เราต้องหาจังหวะไป ต้องรอด ใช่ รอดแล้ว ในสุดเราก็ข้ามผ่านสถานการณ์อันเลวร้ายมาได้ รวมถึงอันเมื่อกี้ด้วย นึกว่าจะจะไม่รอดซะแล้ว Limbo Limbo คุงนายดวงแข็งดีเหมือนกันนะ อ้าว ไม่น่าไม่น่าแข็งละ นี่นี่ขาขาดเนี่ย อ้าว ผิดจังหวะอีก ปัดโธ่ จังหวะนี้แหละ เป็นไงล่ะ การกะระยะของผม ถูกต้อง ในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดฉากจบก็มาถึง ฉากจบของหนุ่มน้อย Limbo หนุ่มน้อย Limbo เขาได้ข้ามผ่านแสงสว่าง ไปได้แล้ว และเขาจะได้พบเจอกับโลกภายนอก และที่เขาข้ามผ่านก็เกิดภาพที่ slow motion ละอองแสงที่เขากำลังจากไป สักพักหนึ่งขาของเขาแตะพื้น ทำงานแค่นี้เองเหรอวะ พื้นที่อาณาเขตเอาขาหักไปนั่นน่ะ โอเค ภาพเกิดการ slow motion Limbo น้อยกำลังหัวกระแทกพื้น แล้วก็สลบลงไป ใช่ครับ ช่างเป็นภาพที่น่าจดจำมากเลย และภาพนี้มันก็เหมือนกับฉากแรกตอนที่เราตื่นมา แต่สิ่งที่แต่สิ่งที่เราต้องเจอนั้นเปลี่ยนไป อ้าว ตื่นได้ยัง Limbo ตื่นยัง ตื่นได้ยัง รีบตื่นดิ เออ แบบนั้นแหละ ที่นี่มันคือที่ไหนกันนะ คือที่ไหนกันไม่รู้เลย เราออกมาแล้วเหรอ ทำไมภาพมันเหมือนภาพปกติเลยอะ หืม แน่ใจนะว่าเราเราหลุดออกมาได้แล้วอะจากโรงงานเมื่อกี้อะ อืม ภาพของตอนแรกมากเลยเนาะ ไหนดูสิไหนซนๆสับรถหน่อย เอ๊ะ มันมีอะไรหรือเปล่า มันจะมีแมงมุมโผล่มาไหม หรือมันจะมีตัวละครมาโผล่ฆ่าเรา ไม่หรอกครับ เอาโดดไม่ได้ด้วย บังคับเดิน เฮ้ย นี่นี่นี่เธอนี่ คนที่เจอกันก่อนหน้านี้นี่ แต่ว่าเธอทำฉากเปลี่ยนไปนะ หลังจากเราไม่เจอเธอเนี่ย และสรุปผู้หญิงคนนี้เขาคือใครกันนะ ก็ไปหาอ่านข้อมูลเอาแล้วกัน เพราะผมก็อ่านมามั่งนิดนึงแล้ว ตุมนอดิโบเขาได้เดินอย่างช้าๆ เฮ้ยลืมดูลืมไป ดูฉากเมื่อกี้ไม่ทัน แล้วครับ ด้านล่าง มันมี ศพอยู่ยังไงล่ะ ที่จริงแล้ว Limbo เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ใช่นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายละ